เอา ขอบคุณครับ มาต้องทน อีกอีกกังกังมันเป็นอีกอีกกังกัง อีกอีกกังกังมันเป็นอีกอีกกังกังมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจริงจริงจังจังมันเป็นอยากได้จังจังมันเป็นบอกถึงบอกคัง ดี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  ดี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 ตั้ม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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ส่งลงเสียงเหลงมันเป็นส่งลงเสียงเหลง ส่งลงเสียงเหลงมันเป็นส่งลงเสียงเหลงมันเป็นบอลลงบอลเลงมันเป็นคือโซบะเข่งมันเป็นบินบินสิงสิงมันเป็นองลงเองเลง ติ๊กติ๊กดีดีดี ติ๊กดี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 ติ๊กติ๊กดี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 ตั้ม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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนอย่างเดียว กิโลว่าครึ่งมันมาซื้อปลาแกบปลาแอบปลาดีอย่างงะขั้นในมาตอนสวงบะสวงบะจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วจังสี่สวง มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอาขันถอนคือสีสวะมันเป็นบือบือบาบาจังสันเอาจังสี่ซะ ติ๊กดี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 ติ๊กดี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 ติ๊กดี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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันนำรองไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบความกลัวเขาจะมีสุดใจ บอกว่าเขากับชีวิตก็ไอลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมา เป็นดี ตีสองทวนมีคนสกาเพ ตีสองทวนมีคนสกาเพ เป็นแฟนสำลีเป็นแนวนี้แต่โดน อายาคุณสังขาฟังเธอวังปิดหนทางสีดำไปยางน้ำทางแจง หัว ใจเจ้าไว้ อายขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาม ปิดฉากผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายามบุญมานั่งฟังลำกับอายามบุญ มีหยังบุญอยู่ในใจบอกพี่มีหยังบุญอยู่ในใจบอกพี่เจ้าเป็นเมียสตรีเป็นแฟนและงามเอ่ยเศร้าคิดเยอะมาสดใสตัวเองหันมานอนฟังเพลงเรื่องอีสานเวียงอาย อ่อนซ่อนวัยรุ่นเว้ย ป๊าดวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นขอบคุณนะคะมีแต่คนสวยๆมีแต่คนงามๆขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ปล่อยฝ่ายปริพร จ้า จะ หาทรัพย์ก่อนเอา ทรัพย์อื่นบ่อยากก็จะค่อยหาเอาตัวเนาะเออสาธุในที่สุดก็ค้นทรัพย์เจอ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อมักเพลงใดก็ขอมามีหลายท่านหลายคนขอเพลงซาซาน้ำแน่ตลกอกหักไอ้นี่ไอ้ปล่อยฝ่ายมาเลยพ่อนใส่ผู้ใดอยากฟังตลกอกหักมีบ่ครับ เนาะเออเอาตามไว้เอายี่สิบกว่าปีขึ้นหลังแล้วครับอาจารย์ เนาะตลกอกหักแล้วก็กระเทยประท้วงเนาะมือนี้เนาะเออสบายสบายอืมสไตล์พี่น้อง อ่าทั้งลพบุรีของเฮาทั้งทีมงานเสียงอีสานของเฮาพี่น้องจ้ามาเที่ยวนี้ครับโอ้ เออ อืม ว่ามันจะของเป็นนมโมแมน